เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับ Channel PhetchabunRacing นะครับ ตอนนี้จะมารีวิวรถนะครับ เป็น ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมนะครับ คันสีแดงนี้ครับผมนะครับ โอเค นี่ครับผม เจ้าของรีวิวหน่อยครับ นี่ครับ ดูรอบๆก่อน นี่ครับ อะไรแต่งฮะ อันนี้ นะยางอย่างโตนะครับ ไว้บุกเบิก นี่ครับ จานเป็นของจานอะไรครับ
จานเป็นของ พี ครับ
อ๋อ แล้ว
ร้านพีโมบาย
อ๋อ แล้วปั๊ม ปั๊มนี้ปั๊มเดิมอะครับ
ปั๊มเดิมครับ
อ๋อ ปั๊มเดิม
ไล่น็อตนิดหน่อย
ดุม อ๋อ นี่เป็นโลทองนะครับผม นะครับ ยางนี่ยังไงครับเนี่ย
ยางก็ ใส่เบอร์เก้าสิบแปดสิบสิบเจ็ดครับ
แม่งโคตรใหญ่เลย สังเกตจะมีไฟใต้ท้องด้วยครับ แล้วแล้วโลของอะไรครับ
โลของ Racing Boy ครับ
อ๋อซิงบอย นี่ผม มีจุดอะไรอีกครับ นี่ครับคอท่อครับ นี่เขาเรียกว่าคอท่ออะไร
ไทเทครับ
อ๋อไทเท มันซีดจังวะ
ซื้อนานแล้วซื้อนานแล้ว
อันนี้คอท่อซื้อนานแล้วนะครับ อันนี้ได้ท่อผ่าไหมครับ
ท่อเดิมครับ
อันนี้ท่อเดิม นะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแคปล่านะครับ
ไล่น็อต
ครับ แล้วก็จะมีดิสหลังด้วยนะครับ นี่ครับ ดิสหลังนี่ซื้อมาหรือยังไงครับ
มากับรถอยู่แล้วครับ
มากับรถอยู่แล้ว อ๋อ นี่ครับดิสหลังปั๊ม แล้วโช้คนี่ของ วาย เอส เอส อันนี้โช้ค
แท้ครับ
โช้คแท้
จากศูนย์
เอ เค โช้คแท้รักส่งนะครับ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะครับ เป็นกรอบไทเทนะครับ แล้วก็นี่ครับ จะเป็น เบาะไฮดรอลิกนะครับ เบาะนี่ของอะไรวะ
โอเค
เก๋ไก่ เก๋ไก่สไลเดอร์ ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ อะไรอีกวะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อะไร อะไรวะ บังโซ่ นี่ก็จะเป็นบังโซ่นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์โซ่ใช่ไหม <laughs> กูติดอยู่
ของก๊อปของก๊อป
นะครับ อันนี้ของก๊อปนะครับ
แล้วก็ไล่
แล้วก็ นี่ครับเป็นโซ่เขียวนะครับ
แล้วก็ไล่น็อต
สเตอร์ใส่เบอร์อะไรครับ
เบอร์สามสี่สิบสี่
สามสี่สิบสี่นะครับผมนะครับไล่น็อตไทเทตรงนี้ด้วยครับ อันนี้เป็นดุมอะไรครับ
ดุมโซครับ
ดุมโซ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ครับเป็น ขาตั้งเดี่ยวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรนะ
ขาตั้ง ลายตีน
เอออะไรขาตั้งลายตีนนะครับ อันนี้เป็นไทเทหรือทำเสียวครับ
ไทเทครับ
อ๋อนี่ไทเทนะ อ๋อ ก็อะไรอีกวะ
ไฟหน้าไฟหน้าจุดเด่น
แล้วก็มาไฟหน้านะครับ นะครับไฟหน้า
มันเป็นรอง บวกนี่
ไฟไฟหน้าเป็นอะไรครับ
ของ แอล อี ดี ครับ
อ๋อ แอล อี ดี
สว่าง
สว่างเชลโล
สูงต่ำ
ประมาณนี้ครับจะมีรีโมทปรับด้วยครับนี่ครับไฟตรงนี้ไฟหรี่ไฟหรี่ นี่ของจริงอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ซื้อมาสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ นี่ครับมีปรับ มือเบรกมือเบรกนี่ของอะไรครับ
มือเบรกของธรรมดาทั่วไปนะครับปรับได้หกสเต็ป
อ๋อของธรรมดาปรับได้ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับแล้วสเปคเครื่องนี่ยังไงครับ
เป็นเครื่องลูกเดิมครับ
ลูกเดิม แคม
แคมเดิมครับ
แคมเดิมมีสติกเกอร์สายชิวครับ นี่ครับมีสติกเกอร์สายชิวได้มาจากไหนครับ
อันนี้จากร้านครับ
อ๋อจากร้านสายชิวเลย เจ็ดเค อ๋อนี่จากร้านสายชิวเลยนะครับ
อันนี้ร้านร้านอะไร
อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ร้านกอการช่างนะครับผม โซนหนองไผ่นะครับ กลุ่มสายบุญเพชรบูรณ์ นะกลุ่มพวกผมก็จะเป็น PhetchabunRacing นะครับ
ตอนนี้รอสติ๊กเกอร์
ตอนนี้กำลังสร้างเพจสร้างอะไรนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วยครับผมแจกไว้แจกแล้วก็มีขายแล้วก็จะมีเสื้อด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับคันนี้ครับ